สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดในคลิปหัวข้อเรื่อง พระพุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน EP ที่ 22 หัวข้อย่อย ผู้ถึงพร้อมด้วยความประมาท วันที่ 23 ธันวาคม 2567 นิยามของคำว่าประมาทในที่นี้คือ รู้แล้วละเลย เพิกเฉย ไม่สนใจ ไม่แคร์ ไม่แยแส ช่างมันเถอะ ข้อที่1นะ ลักษณะของผู้ที่ ถึงพร้อมด้วยความประมาท นะหรืออิ่มเอมด้วยบาปก็มีผลเหมือนกันนะครับ คือข้อที่1ไม่สามารถหรือไม่สนใจฟังธรรม สมาธิสั้น ในการฟังธรรม คิดว่าบางคนนะ คิดว่าชีวิตนี้อีกยาวนานนัก เอาไว้แก่ๆอย่างลุงค่อยสนใจปฏิบัติธรรมก็ได้ อันนี้คือความประมาทนะประเภทหนึ่ง ข้อหนึ่งคือไม่สามารถและไม่สนใจ ฟังธรรม ข้อที่สอง ไม่สามารถลงมือปฏิบัติธรรมได้ เริ่มจากสติปัฏฐานสี่ก็ไม่สนใจจะทำ ข้อสาม ไม่มีสัมมาวาจา ตามข้อ3ของมรรคมีองค์8คือโกหก พูดจาหยาบคายส่อเสียด เพ้อเจ้อนินทาว่าร้าย ให้ผู้อื่น ข้อที่4ไม่มีสัมมากัมมันตะ การงานชอบ ตามข้อที่5ขอโทษทีตามข้อที่4ของมรรคมีองค์8นะครับ สัมมากัมมันตะนะการงานชอบได้แก่ ไม่มีสัมมากัมมันตะได้แก่ความขี้เกียจ การคดโกงทุจริตคอร์รัปชันการเอาเปรียบคนอื่นเป็นต้น ข้อ5ไม่มีสัมมาอาชีวะ นะครับ ไม่มีสัมมาอาชีวะ ตามข้อ5ของมรรคมีองค์8คือไม่ประกอบอาชีพที่ชอบ ได้แก่ การประกอบอาชีพค้าสัตว์ ค้าชีวิตสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ทรมานสัตว์ อาชีพค้าอาวุธ อาชีพค้ายาเสพติด สารเสพติดสุรา อาชีพธุรกิจสีเทา ฟอกเงินการพนัน กินดอกเบี้ยโหดๆกินดอกเบี้ยชนเพดานกฎหมายที่บัญญัติไว้หรือถ้าเป็นเงินกู้นอกระบบก็ เกินกว่าเพดานกฎหมายที่บัญญัติไว้ ทะลุเพดาน <laughs> นะครับ เหล่านี้คือ ไม่มีสัมมาอาชีวะ ข้อที่6เพลิดเพลินใน โลกธรรม4คือเพลิดเพลินในความร่ำรวยของตนเองของวงศาคณาญาติ ของ ลูกหลาน 1นะ เพลิดเพลินในฐานะการทำงานตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์1เพลิดเพลินในสุขทางโลก ทั้งบนโลกมนุษย์และบนสวรรค์1เพลิดเพลินในคำสรรเสริญอีก1นะครับเรียกว่าโลกธรรม4นะครับ ข้อที่7ทำบุญด้วยอามิสทานเพื่อโลกธรรม4คือหวังผลในกามกอไก่สระอามอม้า นะครับ มีคนไม่เห็นด้วยนะก็ต้องอธิบายอย่างนี้ว่า 7.1 กรรมทุกอย่างย่อมมีผล 7.2 เมื่อหวังผลในสิ่งใด มันเป็นเจตนา เจตนานี้เป็นกรรมแล้วนะครับ ย่อมต้องได้รับในสิ่งนั้นอยู่แล้ว เช่นว่าเมื่อจะไปโกงเขาเนี่ย สัก100 บาทไปหลอกล่อให้เขา จ่ายเงินให้เราโดยไม่ชอบ เมื่อได้เงินนั้นมาเนี่ย เราก็มีความสุขใช่ไหม นะครับอันนั้นก็เป็นกรรมแล้วไงจะไปโกงเข้ามาหวังสิ่งใดหวังที่จะโกงเขาได้ แล้วก็ได้รับผลตามที่สมหวัง นั่นแหละคือกรรมนะครับ 7.3 หวังในสุขทั้งปัจจุบันและโลกหน้า นะครับ สุขทั้งไหนอะสุขทั้งโลกธรรมสี่สุขในกาม นะ แล้วก็อย่างนี้แล้วเนี่ยถามว่า จะได้ดวงตาเห็นธรรมได้อย่างไร ถ้าหวังในสุขในปัจจุบันและโลกหน้า แล้วได้ดวงตาเห็นธรรมพระองค์ก็ไม่ต้องสละทุกอย่างเพื่อออกบวชและเพื่อบรรลุธรรมแล้วล่ะ มันก็จะไม่มีบารมี ข้อ3นะ เนกขัมมะบารมี นะครับไม่มีแล้ว บารมี10นะครับก็จะเหลือแค่9บารมี20ซึ่งรักษาไว้ด้วยการบริจาคอวัยวะก็จะเหลือแค่19บารมี30ประการ ซึ่งรักษาไว้ด้วยหรือบำเพ็ญด้วยชีวิต นะครับอุทิศชีวิตก็จะไม่มีเหลือแค่29เท่านั้นนะ9นี้ก็คือบารมีเดิมมีเป็น10ตัดเนกขัมมะออกก็เหลือ9 9นี้รักษาไว้ด้วย วจีกรรม นะวจีกรรมมโนกรรมและกายกรรม มันก็จะขาดไปหนึ่งนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุพระโพธิญาณได้ นะครับ นั่นนะข้อที่8ผู้ติดข้องในข้อ7จึงต้อง อบายภูมิเป็นธรรมดาหมายความว่ามีโอกาสนะที่จะ ลงอบายภูมิ เพราะว่า ไม่มีสัมมาสติสัมมาสติ รู้วาระจิตสุดท้ายของตนเองเรียกว่าสัมมาสตินะครับ จิตไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญาเจสิก นะครับหรือกุศลเจสิกทั้งหลายจึงต้องไปลงอบายภูมิ เหล่านี้คือผู้ที่ถึงพร้อมด้วยความประมาท หรือผู้อิ่มเอมในบาปทั้งปวง นะครับก็ในคลิปหน้าลุงจะพูดในสิ่งที่หัวข้อตรงกันข้ามกันคือผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะครับตามโอกาสอันควรนะครับ สวัสดีครับ